สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio ผมแล้วนี่ก็อยู่ผมกับนายเนม GNgamer Studio และผองเพื่อนนะกับไอ้โก๊ตไอ้ตังไอ้ <laughs> เกวี
<laughs>
ไอ้สัตว์มึ
ยงกล้วยนอนแล้วก็ <laughs> ต้นนะครับ
งเก็บที่จูงหมูไว้ให้กูเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> แล้วนี่ก็อยู่กับ GN Survivor EP 15 นะครับผมโอเคมาต่อเลยจากความเดิมตอนที่แล้วเนาะนี่ยิมเขาก็ได้พัฒนาหมู่บ้านของเราครับให้
Oh my god I'm so
หมู่บ้านที่สวยขึ้นนะ
เป็นหมู่บ้านมากขึ้น
แน่นอน <laughs> ให้เป็นหมู่บ้านมากขึ้นนะครับ
ทุกทีเป็นเอ้ยเอาหมูคืนมา
นี่เห็นว่า มีโรงเก็บข้าวมากมายครับ
จะเลี้ยงกู
no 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 no
กูว่ากล้วยเลี้ยงหมูไม่ได้นะเฮีย
ไอ้สัตว์เชือกขาด
ทำไมกล้วยเลี้ยงหมู
ต้องพี่เนมสิพี่
หมูนี่เขากินกล้วยเป็นอาหารไม่รู้อ่ะ
กล้วย <laughs> แล้วมันจะกินมึงอะนะ
แล้วเชือกอยู่ไหนวะ
ระวังระวังนะครับ
<laughs> เชือกอยู่ไหนวะ
เลี้ยงมันไว้ระวังนะครับระวังลูกอัณฑะข้างซ้ายอย่าหาย <laughs> นอนไม่นอนมาลูกอัณฑะข้างซ้ายอย่าหาย
เฮ้ยหมูนี่กู เฮ้ย เดี๋ยวเชือกไปไหนอ่ะใครเอาเชือกไปอ่ะ
เอา
ไม่ได้เอาไป
ไม่ใช่กู
นีโรบาย
ไม่ใช่กู
เฮ้ยใครเอาไปขอให้ตูดบาน
<laughs>
ไอ้นีโร่เนี่ย
ฟาก
เฮ้ยไม่ใช่กูกูไม่มี
กูเห็นมึงจูงอยู่ไอ้เหี้ยอย่า
อย่าเฮ้ยตังมึงเห็นนี่ปะ
ไม่รู้กูจะสร้างบ้านใต้ดิน
เออ
ตังนี่เนี่ยมึงเห็นปะม้าตัวเนี้ยเห็นปะมีที่จูงเห็นปะ
ไหนไหน โอเคโอเค
มาเอา ของมึงไป
เสียว
มาเอาของมึงไป
ไอเรื่องจะชัวร์นี่ไม่ต้องบอกกูว่ารู้
เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยมาหายากเลย
เฮ้ยอย่า เออมันหายากนะโก้ทำอะไรเนี่ยโก้
มึงก็แหละตีมันทำไม
มันเมาหัว
ไอ้เหี้ย ดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
เอ้ยเดี๋ยวมันต้องหยอดเหรียญบอกว่ามันถึงจะหมุน
มึงเคยเห็นตามรายการที่มันเล่นไอ้ที่มันขี่ควายปะแล้วมันจับ ควายพยศที่มันหมุนไปหมุนมา
อ๋อไอ้กระทิงอะนะไอ้กระทิง
เนี่ย
ควายพยศครับ
อะนะ
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ
เอ้ยเท่เท่อันนี้ เท่อันนี้เท่
ดื้อ ครับตอนนี้ครับโอ้โหโก้เขาเนี่ยโอ้โหเหนียวจริงๆครับเหนียวมากเหนียวโอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อนวะกูไปทำอย่างอื่นดู
นี่เท่เนี่ย ตูดมึงนี่ฝังเข้าไปในหลังมา
เอ้ยโก๊ตมีอะไรจะบอกโก๊ต
เอาเฮ้ยเฮ้ย
มันตีโดนม้าพี่
ว้าว
โก๊ตไม่ได้จะบอกคือไอ้ม้าตัวเนี้ยเป็นม้าที่เจอกันตั้งแต่ตอนมาหาทำเลใหม่ๆอ่ะแล้วมันไปเจอมันตรงภูเขานู่น
ฮะ มันหนีออกนอกบ้านใช่ไหมพี่
นู่นเลยนะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเนี่ยเอานี้วางตรงไหนวะ
เฮ้ย ไอ ยิมตกแต่งหมู่บ้านสวยขึ้นมากเลยนะครับดูจาก
อันเนี้ยวางไหนอะ
ฮะ
เครื่องขุดหินผม
เนี่ย
เขาตกแต่งสวยขึ้น
หายไป
สวยงามครับ
แล้วเราก็จะเป็นฝ่ายทำลาย
เออว่าอันนี้กูขอไว้วางไว้ไหนดีเอาตามใจยิมเลยครับเอาไว้เป็นส่วนรวมของหมู่บ้านนะครับเอาไว้ไหนดีวะ
เฮ้ยเอากว้างๆหน่อยเดี๋ยวหาหนังสือวางรอบๆด้วย
สุดยอดครับสุดยอด
ตรงนี้ไหมยิมเราก็ก่อดินขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็ทำเป็นสะพานแบบเดินมาไอเนี่ยอ่ะจะ
เฮ้ย
โอเค
สวยปะ
เออ
ก่อ
เออมันจะสวยปะถ้าเกิดมันไอเนี่ยแล้วทำเป็น
<laughs>
มูนุมมูนุม
สะพานต่อมา
พี่เนมรู้เปล่าเมื่อกี้ผมก่อดินทำอะไร
No no shut up
เออเห็นปะ
ผมจะสร้าง
no
เป็นทาง
บ้าน อยู่
no go away go on
ยูหมูสติลปิด
กูไม่สนแล้วกูวาง
โอเคครับเฮ้ย no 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 no
โอเคครับ ผมจะไป
Yes no okay sit down thank you
อย่ายุ่งกับ princess ครับไม่ได้ห้ามยุ่ง
ฮะ ฮะมันชื่ออะไรนะ
เดนฟีเซต
princess ครับ
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนกูเลยลูกกูเนี่ย
<laughs> กูขโมยลูกมามัดคอเลย
มึงเอาลูกกูมายืนสี่ขาเนี่ยนะ
<laughs> ลุงยอมจำนนแล้ว
อย่าให้กู อย่าให้กูเจอกล้วยตามป่านะไอ้เหี้ย กูจะเอาเชือกมัดคอกล้วย
<laughs> ทำไมครับ <laughs> กล้วยมันคงไม่เดินตามหรอกนะครับมันไม่มีขาครับ
จริงครับกล้วยมีขาแล้วมึงมีไหม
ไม่ใช่กล้วยนี่กูใส่ชุดพาเลทไม่รู้อะ
พี่ โจกอยู่เหรอพี่โจกอยู่ใช่ป่ะ
ฮาเลนมึงใส่แฟนตาซีมึงแต่งเป็นกล้วยใช่ไหมโอเคครับ
ตัวจริงกูนี่แม่งโล้นเลี้ยงเตี้ยนะครับ
ผมอยากฆ่าได้ไหม
โอเคครับ
พี่เนมผมจะสานต่อจาก ซีซั่นที่แล้วเว้ย EP แรกผมยังไม่ได้สร้างบ้าน
ว่า เอองั้น EP นี้เออซีซั่นที่
โอ้ฟาก หยาบคาย
โอ้
แล้วไอ้ต้นมัน
หยาบคายมาก
เชิด
ยังไม่ได้
หยาบคายอย่ามาหยาบคายกับ
โอ้ชิ
princess ไปชิว
กูฟังไม่รู้
เอาพิเศษ
เอาไป
เรื่อง <laughs> ยิมบอกว่ากูฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs>
สำเนียง
กลัว
คงจะฟัง
สวีเดน
หัว
รู้เรื่องอะ
นะครับพี่
กลัวหัวยิ้มดับแล้วครับ
โอ้ย
ยิ้มหัวมึงดับแล้วไว้อะไร
RIP หูไอ้ยิม
กูจะเป็นหูบอดสีแล้วเนี่ย
กับยิ้ม
กูจะเป็นหูบอดสีแล้วเนี่ย
RIP หูไอ้ยิมครับ
จู่ๆเราก็เจอแอปเปิล
โอเค โอเคครับอ่ะจับเวลา EP ครับเริ่มมานะต้องพยายามคัดๆนิดนึงนะเพราะว่าถ่ายไปนานคอมดับชิบหายครับ
คัดคัดแปลว่าตัด
จุ่มห้า
แน่นอนครับ
คัดแปลว่าตัด
แหมภาษาอังกฤษวันละคำโอ้โหตบมือ
ไอหมู
ภาษาอังกฤษวันละคำ
มีความรู้เนี่ยคลิปนี้ คลิปนี้
โอ้ยความรู้เลยความรู้เฮีย
เออความรู้นั้นเนี่ยจำไว้นะน้อง
ตั้งแต่ EP นู้นแล้วใช่เหรอ ในส่วนเรา AWP ยิงข้ามแม่น้ำ
ตั้งแต่ EP นู้นแล้วความรู้มึงเนี่ย
เออครับ
เอา AWP ยิงข้ามแม่น้ำมานะ
เอ้ยเชือกหลุด
ไอ้แซดไม่รู้จะหาที่ไหนสร้างบ้านไม่มีที่ไปเหมือน
นี่กูอยากได้เชือกไนลอน
EP เหมือนซีซั่นที่แล้วเลย
หนึ่งร้อง
พาหมูไปว่ายน้ำ
พาหมูไปว่ายน้
กูพาหมูมาอาบน้ำแบบ
สัตว์เลี้ยงของตัง EP นี้
หมูมันยังกินหนังสือแล้วดู
ำเดินตังเริ่มรีบเพชร
เฮ้ยอย่าเพิ่ง enchant ดิหนังสือยังไม่ได้วางเลย
โอ้
เออมันไม่คุ้มโอ้โหมึงไม่รู้เลยเลยเนี่ย
เออมันไม่คุ้มน่ะคุ้มต้อง
คุ
on sale รู้ไหมเนี่ย
อืม
ไปหาหนังวัวมาไม่มีหนังสือ
อืม คำพูดของเขาเนี่ยทำให้ผมอึ้งกันเลยทีเดียว
หนังควายเหรอ
เฮ้ยพี่เนมบ้านผมจะอินดี้เว้ย
เขาทำให้ผมตรัสรู้
จริงเหรอเป็นไง
เอ๊ะ
จะห้อยจากตรงนี้ลงมาเว้ย
ไหนวะอุ้ยพูดถึงห้อยนี่กูนึกถึงหำ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ระวังครับนั่นยานอวกาศคุณไอซ์นะเดี๋ยวคุณไอซ์มาเอาเรื่องแล้วซวย
โอ้ยแองกี้เบิร์ด
อ๋อพี่ไอซ์เหรอยานอวกาศของพี่ไอซ์มึงจะทำห้อยมาจากยานของพี่ไอซ์เลย
<laughs> บ้านอวกาศ ผมมีสองอันนะพี่
เขาเรียกว่า
นี่แหละบ้านกู
เป็นห้องเสริมครับ
อะไรนะตัง
พี่ผมมีสองอันนะ
เป็นแพ็กเกจเสริม
โขเลยวะ
โคตรด้วยวะ
พี่ผมมีสองอันเอาไหม
สังบงกระปุก
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยใครมาตีอะไร
เออเอามา
กูมีกระปู โขเลยวะ
หนัง
เฮ้ยเดี๋ยวกูจับตัวอื่นนอกจากหมูได้ป่ะ
จรไน กะ
เยอะในก็
โอเคครับคุณจะทำอะไรก็ตามสบายนะยิมก็ทำห้อง enchant ไอ้ตังก็กำลังเห่อหมอยกับสัตว์มันอยู่
อ๋อ
ไอ้ตังกำลังเห่อสัตว์อยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วก่อนเปิดแล้วกำลังแก้เซิร์ฟอยู่เนมกูได้อะไรดูหน่อยเฮียเรียกกูไปดูใหญ่เลย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยหมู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 
กูไม่รู้ไงไม่ค่อยได้เล่น Minecraft ไงกูตะลึงครับตะลึงมาก
มันยังเห่อหมูอยู่นะครับดู ไอ้เฮียมึงตั้งชื่อให้มันแล้วใช่ป่ะมันชื่ออะไรนะ
Princess ครับ
Princess
Princess
คุณ
ต้องมี accent ด้วยนะ
ออกเสียงให้ถูกนะครับ Princess SPS ครับ
Princess S เป็น S นะครับน้องๆน้องๆทางบ้านครับออกเสียงตามครับออกเสียงตาม Princess
Princess
เป็น
กลัวทุเรศว่ะ
ต้องแม่งกระแดะแล้วทำหน้าเหมือนตุ๊ดนิดนึงนะถึงจะออกเสียงได้อย่างมัน
ชื่อแต่งไทยเหรอ
โกดเอาข้าว
เออชื่อ
เฮ้ยแจ๊
มาหน่อยดิเอาข้าวมาหน่อยดิโกด
เฮ้ย
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ใช่เอาไปปั๊มเอาไปปั๊มวัวดิ
กูหาวมันมองหน้าด้วย
เอาข้าวไปปั๊มวัว
โอเค
ไม่พอใจที่กูแขวนคอมเหรอฮะ
ผมไปทำชั้นไอ้นี่ผมละ
คำถามแรกผมจะขึ้นยังไงแล้วจะลงยังไง
จะขึ้นยังไงจะลงยังไงเดี๋ยวไปดูบ้านไอ้ต้นแป๊บเดี๋ยวกูขอ
ถึงได้โตมากินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้า เฮ้ยทัวร์รอบหมู่บ้านกันครับ
พ่อคุณสิ้น
พ่อคุณสิ้นยังครับยัง
<laughs>
ไอ้เฮียรีบให้สิ้นยังเลย
พร้อมรับครับ กลัวหมูเมื่อคืนก่อนกูจูงแกะมั่ง
ไหน โอ้ตรงนี้เลยต้น
เฮ้ย skeleton no no no
กูไม่มีที่ไป
กูดูจาก ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นแท่งแล้วก็มีหัวนะฮะแล้วก็
shut up เอ้ยเอ้ย no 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 oh fuck this shit กูเอาหมูเข้ามันหลุดไปอีกตัว
ไอ้ตังมันทำอะไรของมันวะ
เออเอ้ยมีการ
ยิม
เอาเชือกมัดกับเสาด้วยว่ะ
กูว่ามึงดูฟาร์มมึงหน่อยครับเดี๋ยวหมูมันจะออกมาหมดฟาร์ม
มันจะหมดฟาร์มแล้วแหละ
เดี๋ยวจะเจอพีเซตแม่งเป็นหมู
อ่ะพี่ พี่พี่
เฮ้ยกูแขวนคอไก่ได้ป่าวะเอ้ย
พี่ยิ้ม
จะกลายเป็นแก๊งพีเซต
แขวนได้ด้วย แขวนคอไก่ได้ด้วยเว้ย
ฮะ
เฮ้ยพี่ยิ้ม
This is a princess.
This is the princess.
ผมมี10 อัน
เฮ้ยมันเหมือนจูงลูกหมาเดินเล่นอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
Hello, hi princess.
เออเอาดีกำลังดีเลยเอา10 อันเนี่ยเยอะกำลังได้
จรมันตระเตสมเต
โอปะกังนับสตา
เอาสักกูเป๋เลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยสมลังสมเต
โอ้ my god
สมาสมเตะ
ซิมุดือซิมุดะ
ซิบิดิซิบิดาซิบิดิซิบิดา
อะไรสักอย่าง
เฮ้ยยิมเราไปหาปลาหมึกกันไหม กูอยากได้แว่นกันแดดสีดำอะ
นามาสเตกันไหมจ๊ะ
ไม่
แว่นกันแดดสีดำ
ฝาก
แว่นกันแดด
เท่เว้ย
พี่หาสิ่งนี้อยู่ใช่ไหม
ฮะฮะไหนมีกันเหรอ
เอ้า
อืม
ที่
สุด
อะไรกันวะ
คุณโทรมา10สายแรก
ยอดมาก ฮ่า
10สายแรกวันนี้
ฮ่าฮ่าถ้าเกิดมึงไม่ให้กูภายใน10 วิแล้วก็นาแกจะกลายเป็น ที่ลงโลนเตียนนะกูบอกแค่เนี้ย
ไก่พี่นะไก่พี่นะ
ที่โล่งลง
เฮ้ยไก่จมน้ำไปสักอ๋อลุกขึ้นมาลูกเออ
อ้าวมึงมีลูกก็เหรอเนี่ย
อ่ะพี่
เฮ้ยมันคือ Princess Number 2 ครับ
พิเศษ number two
ไปแล้วกูไปค้ากระจกด้วยงั้นกูได้แล้วแว่นกันแดด
หืมได้เงินแดก
ฉันตาฝาดไปหรือไม่ เอ้ย <laughs> มึงจะเดินลงลาวาทำไมวะเอ้ยไปพามกลับบ้าน
อย่าได้แคร์สิ่งใด
เดี๋ยวพี่เนมเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปหาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ้าวสรุปมึงจะไปแล้วมึงจะมา
ๆพี่เดี๋ยวผมมาผมไปเพื่อนไปหา
<laughs> สรุปมึงจะมาหรือมึงจะไป
พี่เนมเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนไปหา
เดี๋ยวพาเพื่อนไปหา มีรีมิกด้วยอย่างเด็ด
แต่แหวและแต่
เดี๋ยวแม่งมีรีมิกอันที่สองแล้วเว้ย
โอ้ยอย่าอย่า
ฝากแอดมูซ่าเอาไปรีวิวหน่อยนะแอดมูซ่าหน่อย
ขอร้อง
AI ลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดเป็นไงมึงเด้งกราวลื่นปื๊ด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 
โคตรยอมรับ
ไอ้เหี้ยอย่างฮา
เจ๋ง เจ๋งเจ๋งอันนั้นเจ๋ง
เล่นปืนเล่นปืน
เห็นไหมเห็นไหมน้องดูรายการพี่นะครับ เอาไปตัดต่อเยอะๆมีแฟนคลับอยู่
บุ๋มเฮ้ยใครมีทรายบ้างครับเฮ้ยเนมขอทรายหน่อย
อ้าวไอสัตว์กูเพิ่งขอมึงเมื่อกี้ กูเพิ่งขอมึงตอนปิดไอ้ยังไม่เปิดรายการนี่
เฮ้ยมีเราต้องช่วยกันครับ เพื่อหมู่บ้านที่สงบสุข
มึงคิด ถ้าเกิดกูมีเนี่ยกูจะไปขอมึงไหมล่ะฮะ
แข็งแรง
ซิบิดิซิบิดา
จึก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  alright
พี่เนมอยู่ไหนจะพาเพื่อนมาหาเนี่ย
หน้าไม่น่ากลัว จมูกไม่โตกว่าตาเว้ย
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีเฮ้ยอย่าตีอย่าตีเฮ้ยอย่าตีเพื่อนผม
เมื่อกี้นี่ผมอึ้งไปเลย
นั่น
สวยละ
บอกว่าอย่าตีนั่นเพื่อนผมเห็นไหม
หน้ามึงอะหน้ามึงอะหน้ามึงอะจมูกมึงอะ
เออปล่อย
เฮ้ย
โตกว่าลูกตามึง
แม่งตายกันเถอะ
จมูกโตกว่าลูกตาตามึงโตกว่าจมูกกูไม่เห็นจมูกมึงเลยดิ ดูดิ
เอ้ย
ตามึงนี่ 90% ของหน้าเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้แต่จมูกมึง
กล้วยไร้จมูก
อย่างน้อยกูดูดีครับเป็นเหมือนน้องอุดมอย่างกับเฉินหลงนะครับเฮียเท่
หาเว้ย เน่ เดี๋ยวแล้ว
ไอ้เหี้ยบ้านกูไม่ใช่ซูเปอร์เซ็นเตอร์ไอ้เหี้ยมันแคบนิดเดียวมันเข้ามากันซะโอ้โห
กูมาหาทรายอะนะ
ติงติงรับอะไรเพิ่มครับ
ทรายเอ้ยเอาโทษโทษมึงคิดว่าทรายมันจะอยู่ตรงนี้ครับมันก็ไปอยู่แถวหนองน้ำ
ทราย คุณคิดว่าคำแค่คำขอโทษมันจะชดใช้ทั้งหมดได้ครับคุณต้อง
ได้
คุณต้อง
อะไรครับ <laughs> มึงอย่ามาทำตาเหลือกใส่กู
ไอ้เหี้ยไปแล้วไปหาทรายเลยชีวิตนี้เด็กพลีชีพเพื่อทราย
<laughs> เราลงมาหาในใต้ดินเนี่ย
เออทรายมึงลงมาหาใต้ดิน
เผื่อมันฟุกไงเผื่อเจอโชคดีครับ
ทาคลิปอยู่ไหนวะ อ๋อ
เฮ้ยทรายแถวนี้หรือเปล่า
เฮ้ยมีใครทำฟาร์มมีใครทำฟาร์มต้นไม้บ้างอะกูมีไม้เลยว่ะ
ว่าพังนี้แหละมันแหละ เดี๋ยวก่อนเราค่อยทำกันใน EP นี้ก็ได้
นี่ไงเยอะแยะ
EP นี้ทำก็ได้นัดกันทำไง
ใช่ให้
เออ
เดี๋ยวค่อย
ยิมเคลียร์ครับยิม
ทำฟาร์ม
ทำเลยเหรอ
ทำฟาร์มปลูกป่านะครับลดโลกร้อนนะครับจะได้เย็นเย็นหำเย็น
เฮ้ย
ตอนแรกว่าจะทำนะแต่ว่าผมบอกเอาทำไมไม่เก็บไว้ทำตอนถ่ายเดี๋ยวไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย
สบิดูสบิดา
โอเคครับ
เฮ้ยสิบเดี๋ยว
ก็เอาเลยจัดเลย
อ้าวตามอ้าวสรุปกูจะทำ
นมัสเตจันนายจ้า
ใต้ดินเลยกูจะทำไม่นี่ก่อนดีเนี่ยฟาร์มต้นไม้ทำตรงไหนดีโค้ดมาช่วยพี่ทำอ่ะ
หาที่กว้างๆเอาแบบโคตรกว้าง
หาพัน
จากการพิจารณาจากศาลกูควรทุบบ้านอันนี้ทิ้ง
ไม้อยู่
<laughs> เออ
สบิดูสบิดา
เฮ้ย come on
เฮ้อ
เพราะจากการคาดการณ์ถ้าเกิดพี่ไอเข้ามาในเซิร์ฟบ้านกูเละแน่
เฮ้ยตีทีเดียวพอกูตีทีเดียวมันก็ต้องตีทีเดียว
เฮ้ยพี่ไอ้แกไม่ค่อยว่างช่วงนี้ไม่เป็นไรหรอกสั่งเถอะ
เขาไปเล่น
เขาตีลีกเฮ้ยตีลีก <laughs> เขาไปตีลีก
ตีลีด
อยู่
ลีกลีดเอาลีจิน
เฮ้ยลูกหมูลูกหมูมาโดแม่งสัตว์
หมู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 
เอาไอ้เหี้ยกูวิ่งมาหาไอ้ตังทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นมันพูดมากกูเลยวิ่งมา
เฮ้ยลูกหมู
โอเคมาโก๊ตเรามาช่วยทำฟาร์มไม้ดีกว่าทำไหนดิ
ผมเอาพันไม้ก่อน
โอ้โหกูมีอย่าง
พี่เนม
ละพันเองอะครับไอ้เหี้ยใครก็ได้ชักว่าวใส่ต้นไม้หน่อย
อยู่ในตู้ อยู่ในตู้เดี๋ยวไปเอามาให้
โอเค
พี่เนม
ฮะ
พี่เนมมีถั่วไหม
ว่า
มีสิถั่วลันเตาถั่วงอกถั่วเขียวถั่ว
อึ้งไปเลยทีเดียว มีถั่วไหมมีแต่ตีนเอาไหม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีปืนเดี๋ยวมึงก็ถามมีลูกไหมอีกกูมีตีนนี่กูมีแน่นอน
มีแรงไหม
คลิกดิลบาย
<laughs> คิดกิโลไป
โอเคครับเราเอ้ยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวหาของไหมนะเดี๋ยวไปดูที่แป๊บ เอ้ยตรงนี้ก็ได้นี่หลังบ้านนี่เลยนี่ข้างบ้านโค้ดนี่
เอากว้างๆนะ
เอากว้าง
จะเอาให้แบบทุกพันเลย
ใช่
ใช่
เลือกจะทำเป็นพืชสวนโลกนะครับ
พันโทพันเอก
พืชสวนโลก
ๆมือส่วนโลก
พุทธา เอ้ยความหิวบรรลัยครับวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออก
ตังหมูมันจะหมด
เฮ้ยหมูน้อยรอแป๊บนึง
ตังมึงอย่าเอาหมูออกไปดิหมูจะหมดฟาร์มแล้วเนี่ย
มันไม่หมดหรอกมันมาอยู่ที่บ้านกูแหละ
You is stupid.
ฮะ
นะ
This is you stupid
What did you say?
เฮ้ยยิมหมูไม่หมดหรอกยิม
What is this? It's a pig.
เชื่อกูเด็
Oh my god.
มึงอยากได้หมูกูมึงก็ไปบ้านกูนะเพียบ
อ้าว
โอ้
เฮ้ยมันบ้านไอ้ยิมไม่ใช่เหรอวะ
โห
<laughs> อันนี้ครับ
ผมจะลอบฆ่าหมู
เฮ้ย ลูกหมูขาวมันซอยถี่มันน่ารักเลย
คล้ายๆกับซอมบี้อะ
อะไรอ่ะ
ว่าไงหนู
มันคือเอ้ยอย่าตีพิเศษดับเบิลทู
อะไรวะ สรุปมึงเล่นหมูหรือมึงเล่นไอพ่นเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหมลูกหมูเอออ่าเออนำกูไปแล้ว
อย่าตีพินเซต
ตกลงพินเซตไปกี่ตัวเนี่ยพี่
คุณอย่าตีครับไม่ได้ครับอย่าหยาบคายกับลูกหมูครับไม่ดีครับ
อย่าหยาบคายนะ
งั้น
ต้องหยาบ
เราต้องสุภาพ
กูไม่ขายก็ได้อะงั้นกูไม่ขายแล้วกูกินไปเลย
คายนะครับ พี่ไม่เราไม่ขาย
<laughs> ขาไปซอยถี่เท่เว้ย วันมัน เดี๋ยวกูไปลากซอมบี้มาขี่หมูแบบ
ตกลงหมูหรือมอไซค์นะพี่
โอ้ปรินเซสตุ๋ยแว่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโกดมันค้ามไงวะที่กระจกแว่นดำอ่ะ
แอนสติลปิด
มันมีแว่นด้วยเหรอวะ
กระจกเออไม่ใช่กระจกดำอ่ะกระจก
จกกระจก
ฟิล์ม
ไอ้
ดำ
กันแสง 100%
เอากระจกวาง
เอากระจกวาง
ให้เป็น
ให้เป็นอม
เออ เออ
ให้เป็น ให้เป็นอม
ให้เป็นนะ
ให้เป็น
เออ
อม
หอม
อมเป็นอม
เหมือนคราฟเตาอะเหมือนคราฟเตา
เอา
ให้เป็นหอม
เหมือนคราฟเตา วางเหมือนคราฟเตากระจกอะ
แบบนะ เดี๋ยวกูไปเผากระจกแบบ
วางวางให้เป็นหอม
กระจกยังไม่มีตอนนี้
ให้เป็นหอม
ห้ามใหญ่
แล้วก็วางหมึกดำตรงกลาง
Holy shit
มันก็จะได้กระจก
จะห้ามเล็กหรือห้ามใหญ่ก็พูดได้
โอ้ หอม
ทำเล็กทำใหญ่ก็พูดไทยได้
เนมตรงนี้เปล่าตรงเน เนมเนมเนม
ฮะ
ตรงหน้าบ้านโกนไหมตรงไอ้หน้าบ้านไอ้ตังอ่ะ
โอ้ no stupid
หน้าบ้านไอ้ตังอ่ะฟาร์มต้นไม้
ไหนวะ ดูแป๊บแล้วใครมาเนี่ย
โอ้ย เอ้ยหมูโดนรัดคอตาย
น่าสงสาร
อ้าว
เฮ้ยเรื่องจริงก็ไม่ตายต่อหน้าต่อตากูเลยเชือกก็หายไปเลย
RIP
อ้าวเอาแล้ว
มึงฆ่ามันละตัง ไอ้ฆาตกร
คุณคือฆาตกร
เชือกฆ่ากูไม่ได้ฆ่ากูไม่ผิด เชือกผิด
ไอ้ฆาตกร
รอลงอาญา2
ไอ้ฆาตกรบุ๋ม
ปี
รอลงไอ้อะ
<laughs>
เอาไหน
เนี่ยตรงเนี้ยกว้าง
เนี่ย
อ๋อกว้างๆเออตรงนี้ก็ได้โกดนี่
กูเป็น
ตรง
ฆาตกร
อะไรนี่
ถ้า
บุ๋ม
ตรงนี้รอ
มึงเป็นอะไรนะ กูเป็นฆาตกรบุ๋ม
ฆาตกร บ่ม
บุ๋ม เฮ้ยมันมาจากอะไรวะกูจำไม่ได้แล้ว
หนังเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้ที่มันคนป่าครับ
คนป่
คนป่า คนป่า
าเข้าบิ๊กซี
มันเป็นคนป่าเข้าบิ๊กซี
ว้าวไอ้เหี้ย
กูเป็นฆาตกร พูดช้าๆสิกูเป็นฆาตกรบุ๋ม
ฆาตกร บุ๋ม
<laughs>
โอ้ย
เหี้ยเรื่องนี้ต้องไปดูครับแนะนำเหี้ยหาขี้เล็ดเลยทีเดียว
เอาอย่าเก่าไปนะเว้ยแต่มันความฮายังคงอยู่
เออเอาอย่าดึกดำบรรพ์นิดนึงนะฮะ
โอ้ my god god damn it
เอ้ยยิมคาร์บอันนั้นหน่อยครับคาร์บบ่วงมรณะคาร์บไปหน่อย
บวกมาแล้วนะ
บ่วงบานาน่า
ๆกูไม่
บวก
บวกมา
ให้อ่ะ
บ่วงมรณะบ่วง
ได้นะ
ไป
ที่มันลากคอหมูอ่ะเออมาดิ
มันหายากนะเว้ยหาส
มัน
เฮ้ยมันเป็น
ลามมา
หาง่ายมากเลย
ของที่แรครับเฮ้ยสรุปมันคราฟได้ปะมันคราฟไม่ได้ใช่ไหม
ได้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 เอาสลามมา
คราฟเสร็จแล้วมาล่ามคอพี่เนม
อ้าว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อยู่ดีเชือกมันขาดแล้วเปล่าวะเอ้ยสมจริงเลยป่ะคือแบบ หมูตายปุ๊บเชือกมันบินไปเลยหายไปเลย
<laughs>
เชือกบิน
<laughs> เชือกมันติดไปเลย
หมูตายเชือกบินโห
<laughs> เหี้ยโอ้เสียดายว่ะเชือกแม่งลากคอ
เฮ้ยกูนึกออกแล้วกูสร้างบ้านจากอะไรดีกูนึกออกแล้ว
โอ้ my god
ไอสัตว์กูนึกว่ามึงเสียดายพิเศษมึงไม่เสียดายเชือก
เฮ้ยไม่คือพิเศษมัน
หมูมึงตายอ่ะ
<laughs> พิเศษมันมีอยู่ทั่วแมปมึงเอาไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสรุปจะทำใหญ่เท่าไหน
ฮะ พอแล้วมั้งอันนี้ก็พอแล้วกดไม่ต้องขุดเพิ่มแล้วพอแล้วพอแล้วกบกบกบเอออันนี้ก็พอละ
กบกบกบอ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 บ
เออพอละ
อบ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 
โอบโอบ แบะ
ใหญ่เกินโอ้ทำไม่หมด
I believe I can fly
แบะ
เฮ้ยยิ้ม Surprise motherfucker
Right motherfucker.
Surprise motherfucker โนมินิซอมบี้ตีเรียโชคดีครับ
A baby. <laughs>
I'm baby วิว20,000
เจ๋งเลยครับ
อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย เยี่ยม What are you doing
เหมือนด่าดูอี
เฮ้ยก้อนขุดนะเดี๋ยวไปเตรียมหินก่อน
What are you
อ๋อ
doing
ต้องใช้หิน
อ๋อ
ยิม
โคตรเยอะเลย
เฉย
ต้องหินเข้าเปอร์สโตน
อย่าได้แคร์สิ่งใด
Cobblestone นะฮะ
อย่าได้แค่
มันจะหมด EP ยังวะ
ที่ได้แค่ ที่ได้แค่
ยัง ว่าจะหมด EP กูยังมานั่ง generator พื้นอยู่เลย
ๆไม่
นอกนั้น
ก็
รับก็ได้
ก็ฟังไอ้ตังบ่นกับพี่เซตมันเนี่ย
เออว่ะแย่ว่ะเฮ้ยบ่นทำไมวะ
ทั้ง EP มีแต่ตังกับหมูน้อย
ไม่รับก็ได้ อภิแคร์
เฮ้ยมันลึกซึ้งนะรู้ไหม
แนมเห็นกูมีกองเดียวอ่ะมีอีกสี่ห้ากองไหม
เม่
เออเอา
นี่พี่เนมบ้านผมจะเป็นบ้านที่อินดี้ที่สุดในแบบนี้แล้ว
เพลงมาครับแต่รายการกูใกล้จบช่างแม่งเหอะเดี๋ยวปล่อยเพลงไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยฟังเพลงรายการนะฮะ
ตึงตึงตึง
ตึง
ตึงตึงข่วย
จอน
จอนจอนจอน
คุย
โดย อ้าว
อ้าวสรุปว่าไอ้ต้นอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
อยากรู้อ่ะ ผมอยู่นี่เว้ย
แป๊บใจเย็น
หาผมไม่เจอ
อ้าว
เฮ้ย กระจกแบนครับไงลืมไปแล้ว
ก็เอามาเรียงกัน 6ช่อง
หก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับอย่างนั้นแหละ
ยิมกูเอาไปcover กับมึง3กองนะฮะ
เอามาให้หมด
พี่รู้ไหมพี่จะหา
ไม่พอสาม
เอาให้หมดเลยเห
หินได้จาก
กล่องไม่พอ
รอมึงปล้นเลย
เออ
<laughs> มึงเงี้ยกูอ่ะมึงเงี้ย
มึงปล้นเหรอฮะ กูขอเหลือไว้สัก42ก้อนได้ไหม
เออได้เอามาเอา
อยาก
โอเค
มาเยอะ
เป็นเหมือนไอ้เมยเหรอ
มึงอยากเป็นเหมือนไอ้เมยเลย
ดูดิดู
พี่เนมพี่เนมรู้ไหม
ไอ้เนี่ย มึงมาเนี่ยมึงดูเนี่ยมึงดูเนี่ยดูมึงขุดแล้วมึงดูกองหนึ่งวางได้แค่เนี่ย
พี่เนม
ฮะ ไหน
นี่คือหนึ่งกองวางได้แค่เนี่ย
พี่เนมรู้ไหมพี่จะหาหินได้จากที่ไหนเนี่ย
เนี่ยนี่คือหนึ่งกองแล้วมึงดูมึงขุดดิ
ไอ้ความรู้สึกเหมือนบ้านกูเป็นแบบฐานทัพแบทแมนอะ
นู่น
หนึ่ง
นู่น
เป็นสไลเดอร์ขึ้นลง
กองมึงวางได้แค่นี้นะ
เออแล้วเดี๋ยวเตรียมฟาร์มหิน cobblestone รัวๆส่งหินมาเร็วๆ
พี่เนม
อ่ะสรุปมึงจะทำยังไงเดี๋ยวกูจะได้ช่วย
พี่เนมพี่เนม
เอามาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูจะได้ช่วยกูเหลือที่กูกองหนึ่ง
เฮ้ยพี่เนมปล่อยให้เขาช่วยตัวเอง
เอาเฮีย ช่วยตัวเอง
พี่เนม
ฮะ
พี่เนมรู้ไหมพี่จะหาหินได้จากที่ไหนเนี่ย
เข้าสู่วิชาสุขาศึกษา
เอาเยี่ยมอย่าพูดชนกันครับอะไรนะกด
เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่รู้ไหมพี่จะหาหินได้จากที่ไหนเนี่ย
จากที่
เนี่ยเว้นห้า
พี่หันไปด้านหลังพี่สิ
สองสามสี่ห้า
เห็นเสาหลังนั้นไหม
โฮ <laughs> ยิมมึงเห็นบ้านหลังนั้นไหมนั่นแหละคลังแสงหิน <laughs> ไอ้เหี้ยไปล่อเลย
เนี่ยนะมึงวางอย่างนี้มาวางให้สุดเลยวางมาสุดเลยสุดทางเลย
เฮ้ย
ตรงขอบนู่นน่ะ
คือมึงจะทำยังไงเว้นช่องแล้วก็ขุดช่องหนึ่งแล้วก็เอาเศษไม้วางไปเหรอ
เออเราต้องเว้นไว้ประมาณ5ช่องให้ต้นไม้มันไม่ชนกัน นี่คำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้ว
ห้าช่องเออใช่ห้าช่อง
มีการคำนวณองศา
กูเคยทำในซีซั่นแรกอยู่
ฮะ ทำตอนไหนวะ
เอ้าต้นมึงไม่ได้ดูรายการกูโหแย่ว่ะ
แย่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 
เฮ้ยหรือว่ากู
เป็นแฟน
วาง
ดูแล้วกูไม่ใส่ใจวะ
ขับไล่
What the fuck Ghost Evil what are you doing what do you want what do you need
โอ้โห มันมาตั้ง EP หลาย EP น่ะฟาร์มต้นไม้น่ะ
I want
ไอ้เนี่ยเอาแง่มึงวางให้หมดมึงวางให้หมดเลยเนี่ยมึงวางหมดทุกช่องเลยเดี๋ยวกูไล่ทุบเอา
อ้าวเหรอ <laughs> ไม่รู้เลย
I want your home I want stone
ไม่ต้องคำนวณละ วางให้หมดทุกช่องเลยเดี๋ยว
สรุปมันสุดตรงไหนวะยิม กูได้วางถูกไงเพราะหินกูหมดแล้ว
ตรงเนี้ย
I want stone
มาเนี่ยมาเลย
ตรง
yeah
โอ้โห
Your home
โอเคครับเรามาลงเหมืองกันเถอะอีก
okay
EP เหรอ
บ้านที่ตังน่าขุดมากอะ
ไอ้เหี้ยไม่พออ่ะ
เนี่ยเราเป็นคนสุจริตนะครับถึงจะ game mode ได้เราก็ไม่เสกนะฮะ
นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวพอกูปิดรายการปุ๊บกูกลับมาถ่ายอีกรอบเสร็จแล้วครับ
สุจริต
slash game mode
เสร็จแล้วครับ
ไม่อันนี้กูจะปักป้ายไว้ทิ้งไว้รอมาถ่ายไม่งั้นไม่มีทางครับ
เสร็จแล้ว
เออไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรถ่ายไงมันต้องมาช่วยกันทำตังครับ
ครับ
เปล่าไม่มีอะไรกูเรียกเฉย
บ้านเขาน่าขุดมากเลย
โอ้ย
<laughs> มึงไม่มีเหรอ
<laughs> กูใหญ่กว่ามึงอีก
มามึงควักมาเลย
<laughs> มึงโชว์เลย
แน่จริงมึงควักมาเลย
<laughs> เออแย่เด็กสมัยนี้เรื่องใต้หว่างขา
ของกูเนี่ยนะฮะเสาธงที่โรงเรียนน่ะเห็นไหมโอ้โหไม่ได้ครึ่งไว้อะ
ไปถึงครึ่งใช่ไหม
เหี้ย
เสาธงไม่อยากจะคุยเว้ยไม่ถึงไว้ เอาเหี้ยต่างคนต่างทิ้งงาน แม่งวางเป็นเศษเป็นเศษหมดเลยตังก็ทำบ้านเขาต่อนะฮะส่วนโก๊ตก็ส่วนไอ้ต้นก็ อยู่ไหนไม่รู้ ไอ้เหี้ยมันเป็นทาซานไปทำบ้านตรงไหนไม่รู้เลย
อยากรู้อ่ะเดินมาตรงฟาร์มหมูแล้วคุณจะเห็นแท่งอยู่
บา ยเพชรยา
อันนั้นแหละ
ไหนวะ
ดูว่ามีกี่วะ
อ้าวไอ้นี่ก็มีความสุขเหลือเกิน โอ้โหกูเห็นบ้านแล้วครับ
ยังไม่บรรลุนะใจเย็น
<laughs>
ว่าไงตุน
น่า ไม่
<laughs> ว่าไงตุน
มันยังไม่สูญพันธุ์เลยเหรอตุ่น
<laughs> ไม่สูญพันธุ์นะเหี้ยทีกล้วยมึงยังไม่สูญพันธุ์เลย
เรามีของ
กูเป็น
เรามีหมาย
ไม่
อมตะ
สารมา
โอเคครับ
เรามีหมายสาร
มันเป็น
เอ้ย
มาให้ปิดบ้านคุณ
จะหมดเวลา EP เอ้ยหมดเวลา
submachine
EP แล้วครับ
ก็ปิดดิครับ
ครับ
เออ
ก็ปิดสิครับ
See you again tomorrow.
ก็ปิดเดี๋ยว See you again tomorrow นะครับฝากรายการ GNgamer ไว้ใน
<laughs>
คุณโมโง่เลยเหรอ
อ้อมอกอ้อมใจนะชอบกดไลค์จะมากกดไลค์โปรเจงกูแชร์น่าติดตามกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
เนี่ย
นะครับผม
สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอไปผมสวัสดีครับไว้เจอกันใน
และใครเอาดินมาปิด EP หน้า
อ้าวเหมือนมีใครจะพูดอะไรครับมีอะไรจะพูดก่อนปิดไหมฮะ
อย่าลืมกินนมก่อนนอนนะครับ
เมื่อกี้ใครเอาดินมาปิดหน้าบ้านผมครับใครเอาดินมาปิดอย่าให้กูรู้
โกดวางทำไมเนี่ยช่องหายหมดเลย <laughs> กำ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับโอ้โหไม่เจอกันแล้วไปแล้ว
อ้าว พี่เว้นได้เหรอผมไม่รู้
<laughs>
โอ้ก็
พี่เว้นได้เหรอผมไม่รู้
กูไม่รู้กูไม่สน City shining.